สวัสดีครับทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่มาให้เกียรติร่วมฟังในการพูดของผมในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยกับผมชื่อ นายฮาดิษ หีมเหม รหัส 664413101 นะครับ สาขาการจัดการบริหารธุรกิจ และวันนี้ผมก็จะมาขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบให้กับทุกคนบนโลกนี้นะครับ ภาวะโลกร้อนคือการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิของโลก ซึ่งเกิดจากการสะสมของก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศ อุณหภูมิที่สูงขึ้นนี้ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตของมนุษย์ ซึ่งภาวะโลกร้อนกำลังเป็นที่หนึ่งในปัญหาของเราที่ต้องเผชิญในทุกๆวัน และเป็นภัยคุกคามที่มนุษย์เองเป็นผู้ก่อให้เกิดนะครับ สาเหตุของภาวะโลกร้อนนะครับ ภาวะโลกร้อนเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นะครับ เช่นการเผาไหม้เชิงเชื้อเพลิง การทำลายป่า และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับ ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนนะครับ ก็จะทำให้ภาวะโลกร้อนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับ เช่นการเกิดพายุฝนรุนแรงนะครับ และทำให้เกิดน้ำท่วมหรือภัยแล้งนะครับ และการละลายน้ำแข็งในขั้วโลกส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น และทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการสูญเสียพื้นที่ที่อยู่อาศัยและทำการเกษตรกรรม ผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิตนะครับ ได้แก่ การเกิดโรคเกี่ยวกับการเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับการใช้โคมแดดหรือการระบายของโรคที่ทำให้เกิดจากยุง เช่น มาลาเรีย นอกจากนี้ยังทำให้สิ่งมีชีวิตหลายพันธุ์ต้องเสี่ยงการสูญพันธุ์เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะครับ การป้องกันและการลดภาวะในโลกร้อน <coughs> การลดภาวะในโลกร้อนสามารถทำได้โดยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ เช่นการใช้พลังงานทดแทน พลังงานแสงอาทิตย์และลม และการเพิ่มการใช้ระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล การปลูกป่าไม้เพิ่มขึ้นเพื่อดูดซับคาร์บอนนะครับ และการใช้เทคโนโลยีที่ช่วยลดการปล่อยมลพิษ สรุปภาวะโลกร้อนนะครับ ภาวะโลกร้อนเป็นปัญหาที่เราทุกคนจะต้องร่วมมือกันแก้ไข หากปล่อยให้สถานการณ์นี้ดำเนินไปต่อไป เราจะต้องเผชิญกับผลกระทบร้ายแรงทั้งในด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสุขภาพ ดังนั้นเราทุกคนต้องเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ส่วนตัวและร่วมมือกับองค์กรต่างๆ เพื่อหาวิธีแก้ไข ที่ยั่งยืนและช่วยป้องกันโลกใบนี้ให้อยู่คงรอดไปกับเราต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความสนใจในเรื่องที่ ผมมาพูดนะครับ ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นในการดูแลโลกใบนี้ของเรา ด้วยการลดการปล่อยก๊าซและ ลดการทำลายทรัพยากรนะครับ เพื่อให้โลกของเรา เป็นที่อยู่อาศัย สำหรับเราทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ